สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำทองม้วนสดไส้ฝอยทองกันนะคะ ส่วนผสมหาได้ง่ายๆค่ะ ถ้าดูไม่ทันจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนเริ่มทำอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ ใบเตยล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง 3-4 ใบค่ะ เราจะขยำกับไข่ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตัดรสด้วยเกลือนะคะ การขยำจะช่วยให้ส่วนผสมละลายเข้ากันได้ดี และกลิ่นของใบเตยจะออกมาในขนมค่ะ อุณหภูมิจากมือของเราเองก็มีผลต่อการทำขนมด้วยนะคะ ขนมไทยส่วนใหญ่ จึงจำเป็นต้องใช้มือแบบนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ แต่เราล้างทำความสะอาดมือของเราให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หัวกะทิ น้ำใบเตยเข้มข้น ลงไปผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งวันนี้เราใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ และแป้งมันสำปะหลังครึ่งถ้วยตวงนะคะ นวดเพื่อให้แป้งละลายค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำไปกรองเพื่อนำเศษใบเตยหรือแป้งที่ยังละลายไม่หมดออกนะคะ เนื้อขนมจะได้เนียนค่ะ มะพร้าวเราใช้เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ใช้มือแมวขูดเบาๆแบบนี้ ถ้าเราลงน้ำหนักมือมากเกินไป เส้นมะพร้าวที่ได้ก็จะหนาเกินไปค่ะ จริงๆแล้วมะพร้าวจะต้องปอกเปลือกมะพร้าวออกให้เรียบร้อยนะคะ แต่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีขุยมะพร้าวหล่นลงมาในมะพร้าวค่ะ ทำเองเลยไม่ถนัดปอกเปลือกมะพร้าวนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เราใช้มะพร้าวทั้งลูกเลยนะคะ ใครจะใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยค่ะ นำมะพร้าว งาดำและก็งาขาวมาผสมในแป้งคนให้เข้ากันค่ะ นำกระทะทรงแบนนะคะ มาตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ ถ้าเป็นกระทะเคลือบแบบนี้นะคะ จะทำให้ขนมของเราไม่ติดค่ะ จะม้วนได้ง่ายนะคะ ตักแป้งแล้วก็พยายามกระจายมะพร้าวให้ทั่วค่ะ ใช้วิธีการกลิ้งกระทะก็ได้นะคะ แป้งจะได้เสมอกันค่ะ เวลาสุกก็จะได้สุกพร้อมกันนะคะ ค่อยๆตั้งไฟอ่อนไปเรื่อยๆ สังเกตว่าถ้าแป้งสุกเขาจะมีสีเข้มขึ้น แต่ถ้าเราใช้พายางแซะด้านข้างแบบนี้ก็จะร่อนออกจากกระทะนะคะ ใส่ฝอยทองค่ะ ค่อยๆม้วนขนมของเรานะคะ ถ้าม้วนแรงเกินไปแป้งอาจจะขาดได้ แล้วก็ระวังความร้อนจากกระทะด้วยค่ะ ม้วนเสร็จก็พักไว้ก่อน แล้วก็ทำชิ้นต่อไปได้เลยนะคะ ขนาดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้เราทำแบบขนาดเล็กให้ดูค่ะ เปลี่ยนไซส์กระทะให้เล็กลงนะคะ เนื่องจากตัวฝอยทองก็มีรสหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ เราจึงลดปริมาณน้ำตาลในแป้งลงค่ะ ถ้าใครอยากทำสูตรปกติไม่มีไส้ก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำตาลอีกเท่านึงได้เลยนะคะ แล้วเราจะทำแบบไม่มีไส้ให้ดูค่ะ เราจะพลิกกลับด้านมะพร้าวลงนะคะ เพื่อเวลาที่เราม้วนแล้ว เราจะเห็นเนื้อมะพร้าวอยู่ด้านนอกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบที่ไม่มีไส้นะคะ พลิกกลับด้านแล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ เป็นขนมที่ทำได้ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็ใช้แค่กระทะที่บ้าน ส่วนผสมก็ไม่มากค่ะ ลองทำทานกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ